ไม่มีเงิน ทำอะไรได้บ้าง นะวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับแล้วก็ยุคนี้ ไม่มีเงินทำอะไรดีแล้วจะได้เงินนะครับ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับถ้าคุณเข้าไปดูคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับก็รีบกดติดตามเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ว่าเมื่อผมมีคลิปใหม่ๆนะครับทาง YouTube จะได้เตือนคุณรีบเข้ามาดูนั่นเองนะครับทีนี้ครับก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหาที่ผมจะเขียนบนบอร์ดนะครับ ฝากหนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยให้คุณไม่มีเงินก็หารายได้ได้นะในยุคใหม่นี้นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณดังขึ้นมานะคุณจะหาเงินจากอาชีพอะไรของคุณก็แล้วแต่ มันจะหาง่ายขึ้นครับหนังสือดังได้ง่ายเป็นหนังสือใหม่ล่าสุดของผมนะครับตอนนี้ยังมีราคาพิเศษนะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นแล้วยังแถมคลิปสอนออนไลน์นะครับจะว่าเป็นเหมือนคอร์สออนไลน์ย่อมๆนะครับซึ่งมีอยู่อีก11คลิปนะครับก็แถมให้อีกฟรีๆนะครับยังไงก็สนใจก็รีบแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณที่ผมคอมเมนต์ปักหมุดไว้เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรีบเลยนะครับโอเคครับไม่มีเงินทำอะไรดี ไม่มีเงินทำอะไรดีนะฮะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ผมจะแบ่งเป็น2ด้านนะครับประเภท หาเงิน นะครับกับช่องทาง หาเงิน โอเค ถ้าไม่มีเงิน นะครับเริ่มแรกผมจะให้คุณลองดูอันแรกก่อนนะครับข้อหนึ่งเนี่ย ที่จริงไม่อยากเขียนนะแต่ก็ต้องเขียนก็คือการเป็นพนักงานประจำ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเลย นะครับก็คือมันคือเข้าไปทำงานก็ได้เงิน นะฮะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะครับช่องทางก็ได้หลายแบบเลยคุณจะทำแบบ ออฟไลน์ก็ได้นะครับออฟไลน์ก็คือการที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับหรือจะออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มีงานทำแบบประจำแต่ทำแบบออนไลน์ work from home พวกนี้ก็มีนะครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะรู้กันอยู่นะครับ สองก็คือ งาน บริการ ของตัวเองนะฮะ งานบริการของตัวเองนะครับเพราะปกติเวลาที่เราจะไปขายงานบริการของเรามันจะไม่ต้องลงทุนอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องบริการงานนั้นเป็นถ้าเกิดว่าคุณบริการงานนั้นไม่เป็นเนี่ย นะครับคุณต้องฝึกก่อนนะไม่ได้บอกว่าคุณทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำนะคือทำไม่เป็นก็ต้องฝึกก่อนอ่ะคนเรามันบางทีมันเขาเรียกว่ามาจุดจุดหนึ่งมันเลือกไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องเลือกนะครับเมื่อเริ่มโอเคแล้วนะครับหรือว่ามีเงินลงทุนเยอะแล้ว ค่อยเลือกทำก็ได้นะครับดังนั้นบางทีบางคนอาจจะอะไรฮะไปฝึกตัดผมไหมนะฝึกเป็นช่างตัดผมไปฝึกเป็นคนนวดแผนโบราณฝึก วาดรูปฝึก ทำออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนแบบไปฝึกทำแบบว่ายิงโฆษณา Facebook หรือว่าไปลงสินค้าให้กับลูกค้าทางออนไลน์ Lazada นะครับ Shopee นะครับหรือไปทำคลิปนะรับจ้างทำคลิปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฝึกฝึกฝึกด้วยตัวเองพอเริ่มคล่องก็ออกมาหาลูกค้านะครับแล้วก็ใช้แรงตัวเองใช้สมองตัวเองเนี่ยนะครับก็คือบริการเนี่ยไม่ว่าคุณจะบริการด้วยแรง นะครับบริการด้วยแรงหรือบริการด้วยสมองก็ได้หมดบริการด้วยแรงเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วนะอะไรก็ได้ที่เวลาคุณคิดแล้วมันแบบว่ามันไม่ต้องไปลงทุนหรืออาจจะลงทุนน้อยมากๆนะครับ บางทีเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าตัดผมนะคุณเลยบอกเฮ้ย ร้านตัดผมลงทุนเยอะจะตายนะลงทุนแบบ ขั้นต่ำนี่ก็เป็นแสนแล้วถูกไหมเครื่องไม้เครื่องมือก็แพงจะตายนะกว่าจะเรียนอีกเพราะฉะนั้นก็คือบางทีคุณอาจจะแบบว่า Delivery การตัดผมก็ได้ก็คือวิ่งเข้าไปหานะเริ่มแรกก็อาจจะเอาคนที่รู้จักก่อนก็ได้ถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะตั้งแต่ช่วงโควิดมาผมก็เห็นคนรับตัดผมแบบเข้าไปหาที่บ้านเลย อันนี้ไม่ได้ลงทุนนะเพราะไม่ต้องเปิดร้านไง <laughs> ถูกไหมฮะเริ่มแรกก็ทำจากคนที่รู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนฝึกเนี่ยนะครับที่จริงผมก็พอเห็นนะคนสอน สอนงานบริการต่างๆเนี่ยจะทำกับข้าวก็ได้นะตัดผมทำอะไรเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ YouTube ก็เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับก็เอาแบบว่าพอรู้พื้นฐานก่อนก็ได้นะฮะก็ยังไม่ต้องไปเก็บเงินแพงเพราะว่าเราเริ่มต้นทำนะจะได้ลูกค้าง่ายๆนะครับใช้แรงใช้สมองนี่คือประเภทไหน บางทีอาจจะเป็นคล้ายๆกับที่ปรึกษาฮะ คล้ายๆที่ปรึกษาผู้ที่ปรึกษาก็คือใช้แต่สมองนะบางคนแบบเช่นสมมติว่าเฮ้ย รู้นะครับมีประสบการณ์หรือว่าจบสมมติว่าจบบัญชีมานะครับแล้วเห็นแบบว่าโหเดี๋ยวนี้คนขายของออนไลน์เต็มไปหมดเลยนะหันไปซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่คนขายออนไลน์แต่ มีปัญหาเรื่องบัญชีกันหมดแล้วตัวเองจบบัญชีมาหรือตัวเองเคยทำงานเกี่ยวกับบัญชีมาให้คำปรึกษาได้ นี่ไง ไม่มีเงิน ก็เป็นที่ปรึกษานะเป็นที่ปรึกษาอาจจะยังไม่รับทำก็ได้นะครับบางทีเขาอาจจะ คล้ายๆว่ายังทำเองอยู่นะบันทึกบัญชีเองหรือว่ายื่นภาษีเองแต่ว่าคุณให้คำปรึกษาก็ได้เห็นไหมฮะโอ้โหจริงๆนะนี่มัน จริงๆนะฮะเรื่องแบบนี้นะครับมันทำได้ไม่ยากนะแต่ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานในการที่อยากจะทำเนี่ยคุณก็ต้องฝึกทำ นะถ้าดังนั้นเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องแบบว่าคุณต้องพอชอบมันหน่อยเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยชอบมันอ่ะ มันจะแบบว่าฝึกเป็นนิดเดียวแล้วขี้เกียจไงนะขี้เกียจหรือว่าแบบ ไม่ชอบก็เลยแบบว่าไม่สนใจอีกอะไรเงี้ยนะครับต้องชอบด้วยมันมีเยอะแยะมากมายนะถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วว่าเป็นอย่างเงี้ยแต่คุณนึกไม่ออกนะฮะคุณนึกไม่ออกคุณก็ไล่ดูคลิปเนี่ยแหละคลิปทาง YouTube คลิปยาวก็ได้คลิปสั้นก็ได้หรือจะเข้าไปดู TikTok แล้วก็ได้นะครับหาเขียนพิมพ์คำว่าอาชีพอะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็จะได้ไอเดียเองอ่ะนะมันเห็นหลายๆคนทำปุ๊บมันก็จะได้ไอเดียเฮ้ย ฉันน่าจะพอทำได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนี่เป็นของตัวเองนะต่อไปที่3ฮะ ก็คือเป็น ตัวกลางให้คนอื่นครับนี่ข้อ2กับข้อ3แตกต่างกันที่ว่าข้อ2คือเป็นงานของตัวเองไง นะครับข้อที่3เนี่ยเป็นของคนอื่น นะครับเป็นตัวกลางให้คนอื่น เรียกง่ายๆก็คือเป็นนายหน้านั่นเองฮะ แต่คือบางคนเขาไม่ชอบคำว่านายหน้าเพราะฉะนั้นผมก็ใช้คำว่าตัวกลางก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ที่จริงมันมีศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะที่จริงมันก็คือประเภทเดียวกันก็คือเอาเขาเรียกว่าจับแพะชนแกะ จับคนอยากซื้อนะครับจับคนอยากซื้อมาพบกับคนอยากจะขาย ปุ๊บแล้วก็กินเปอร์เซ็นต์ตรงกลางนั่นเองนะครับหรือบางครั้งเนี่ยไม่ได้เปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็นการบวกราคานะครับเช่นแบบว่าเอ้ยคุณไปเจอคนซื้อ นะฮะสมมติว่าเขา บอกว่าเอ้ยพอดีคุณอาจจะเคยพูดว่าแบบเอ้ยเนี่ยตอนเนี้ยผมแบบหาอะไร พวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยแบบว่า ชำนาญมากสมมตินะหรือไม่ก็แบบเออผมพอรู้ลู่ทางในการหาอะไหล่มอเตอร์ไซค์สมมตินะฮะ เสร็จปุ๊บไปบอกคนไปทั่วนะตอนแรกก็ไม่มีใครมาถามหลังๆมาคนมันเริ่มมาถามเอ้ยตอนนี้ไอ้ตัวนั้นไฟหลอดไฟของรถอะไรคาวาซากิ M50 อะไรไม่รู้นะบอกชื่อรุ่น ไม่จริงนะคือยกตัวอย่างนะฮะมันตอนนี้มันหาไม่ได้เลยคุณหาได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับทีเนี้ยพอคุณไปติดต่อนะครับหาของได้แต่เขาไม่ได้ให้ค่านายหน้าคุณ นะเช่นสมมติว่า ตัวนั้นน่ะนะครับ990 บาทนะครับคุณต่อราคาเรียบร้อย990 บาท คุณต้องได้กำไรถูกไหมคุณอาจจะต้องไปเสนอราคาเองนะครับเช่นเสนอราคา 1,250 หรือว่าถ้ามันหายากมากๆก็อาจจะใส่เป็น 1,500 ก็ได้นะหรือยากไปกว่านั้นก็หาใส่ไป 2,000 ตั้งเผื่อต่ออะไรเงี้ยนะ2,000 อะไรเงี้ยเผื่อต่อลงมาเหลือ 1,200 อะไรเงี้ยก็ยังกำไรตั้ง 200-300 บาทอะไรประมาณนี้คือเขาเรียกว่าบวกราคาเองเพราะเขาไม่ได้ให้ค่านายหน้า คือเอาง่ายๆคือเป็นตัวกลางอะนะฮะถ้าคนที่เคยทำอยู่แล้วก็จะเข้าใจนะครับโอเคอ้อลืมด้านนี้เลยนะครับงานบริการของตัวเองนี่ทำที่ไหนได้บ้างออฟไลน์ก็ได้ถูกไหม ออฟไลน์นะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะจะเข้าไปตัดผมให้ถึงบ้านก็ได้นะครับก็คือเราจะยังไม่เน้นการเปิดร้านค้าเพราะว่ามันต้นทุนมันสูงนะฮะ ออนไลน์ก็โอเคฮะบางทีทำควบคู่กันก็ได้นะครับออนไลน์เนี่ยทุกๆคนก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันฟรีนะแต่ก็มีบางคนยังไม่รู้มันฟรีหรือไม่ฟรีนะครับบางคนเล่นฮะเล่น Facebook YouTube นะครับ TikTok อะไรพวกนี้เล่นเสร็จปุ๊บก็คิดว่าตัวเองไปเล่นเฉยๆก็เลยไม่เสียตังค์แต่คนที่จะขายของคงเสียตังค์หรือเปล่า ไม่เสียนะ ทุกที่ถ้าคุณจะขายของเนี่ยตอนนี้ไม่เสียนะ Lazada Shopee นะครับTikTok หรือว่าที่ไหนทุกที่ตอนนี้คุณวางขายสินค้าคุณเปิดร้านค้าถ้าเป็น Facebook ก็คือเปิดเพจ ไม่เสียเงินนะฮะ แต่มันจะมีบางที่ที่แบบว่าคุณขายแล้วคุณจะเสีย ค่านายหน้าให้กับเขานะครับ TikTok ก็ต้องเสีย Lazada Shopee ก็ต้องเสียนะแต่คุณเอาไปลงขายฟรีไม่มีค่าเช่าร้านอะไรไงมันก็ยังดีกว่าอยู่ดีคุณเปิดร้านถูกไหมเปิดร้านออฟไลน์เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องเช่าขนาดเช่าแผงเรียกว่าอะไรเช่าแผง ตลาดนัดอะนะบางทีวันหนึ่งก็ไปแล้วเท่าไหร่ 200-300 เป็นพันหลายพันก็มีนะแล้วแต่ว่าตลาดที่ไหนนะครับตลาดไหนคนเยอะไม่เยอะนะคนแย่งกันเยอะหรือเปล่าราคามันก็สูงขึ้นนะครับยังมีต้นทุนเลยเห็นไหมโอเค นะครับก็ออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้นะครับส่วนการเป็นตัวกลางให้คนอื่นเนี่ยนะครับตัวกลางเนี่ย จะมีความยากกว่า การขายงานบริการของตัวเองนิดนึงนะครับก็คือคุณต้องสร้างความน่าเชื่อถือ ทั้งคนที่ซื้อคนที่จะซื้อกับคนที่เขาอยากจะขายให้ เพราะว่ามันสองฝั่งคุณอยู่ตรงกลางอ่ะถ้าเขาไม่เชื่อถือคุณ เขาก็ไม่อยากขายให้คุณคนนี้ก็ไม่อยากซื้อคนนั้นก็ไม่อยากขายไงนะตัวกลางถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนายหน้าที่ คนที่เป็นตัวกลางที่ไม่น่าเชื่อถือนะ ขายไม่ได้บอกเลยว่าขายไม่ได้เลยดีกว่าจะบอกว่าขายไม่ค่อยได้ก็ไม่ได้แหละขายไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่าคนไม่กล้าฮะ คนไม่กล้าซื้อด้วยนะครับโอเคนะฮะทีเนี้ยเป็นนายหน้าโอเคก็แน่นอนออฟไลน์ก็ได้อยู่แล้วถูกไหมก็เป็นนายหน้าทั่วไป นะครับอาจจะเป็นนายหน้าที่ดินก็ได้ฮะนายหน้าที่ดินนายหน้ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นายหน้าขายอุปกรณ์ที่หายากๆเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้อะไหล่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยบางทีคุณอย่าเพิ่งคิดว่านายหน้ามีแต่พวกขายของอย่างนี้นะมันทุกอย่างมันมีนายหน้าได้หมดเพียงแต่ว่าคุณไปหาคนซื้อได้คุณไปหาคนขายได้หาของได้ก็คือจบแล้วนะอาชีพนี้ก็คือทำได้แล้วนะฮะ แล้วก็ทำแบบออนไลน์ก็ได้ นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ศัพท์ทางออนไลน์อ่ะนะครับถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยนะฮะ มันมีคำว่าพันธมิตรไง นะครับเดี๋ยวนี้ผมมาพูดอย่างนี้ได้แล้วนะที่จริงผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนายหน้าเนี่ยหรือว่า affiliate เนี่ยนะภาษาอังกฤษเมื่อก่อน นะครับอธิบายไปหลายๆคนไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวนี้มันเลยแปลออกมานะที่จริง affiliate นี่ก็แปลว่าการตลาดแบบพันธมิตรนั่นเองเขาก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยเรียกง่ายๆนะโดยเฉพาะคนที่ทำบน TikTok นะครับก็จะเรียกว่าพันธมิตรนะเป็นพันธมิตรของใครนะหรือบางคนหาพันธมิตรอย่างเงี้ยนะครับที่จริงมันคือแปลมาจาก affiliate affiliate ก็คือแปลง่ายก็คือนายหน้านั่นแหละคือการเอาของของคนอื่นไปขาย นะฮะของของคนอื่นไปขายนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปขายทางออนไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มที่เขารองรับเนี่ยเวลาที่เราไปขายเสร็จปุ๊บ คนกดลิงก์จากเรานะกดลิงก์หรือว่ากดตรงสินค้าจะซื้อปุ๊บ เขาจะรู้เลยว่าอ๋ออันนี้ เป็นคล้ายๆว่าเป็นลิงก์ของพันธมิตรที่จริงสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าของร้านนู้นนะแต่เราเอามาแชร์ขายนะเสร็จปุ๊บคนซื้อมากดลิงก์ของเราแล้วซื้อจริงๆเราก็เลยได้เปอร์เซ็นต์จากร้านค้านี้ นะฮะ พอเข้าใจไหมก็คือนายหน้าพูดง่ายๆก็คือนายหน้าแหละก็คือคุณเอาของคนอื่นไปแชร์คุณก็ได้ค่านายหน้านะครับนี่ไงฮะไม่มีเงินทำได้นะตอนที่ผมไม่มีเงิน ผมก็ทำนะ ไม่มีเงินก็ทำแต่ว่าพอหลังๆเริ่มมีเงินขึ้นมา <laughs> มันก็ไม่มีเวลาทำ คือที่จริง ไอ้พวกเนี้ยมันใช้เวลาไงเวลาเราทำอะไรมันต้องใช้เวลาหมดนะครับเวลาเราไปทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไม่มีเวลาแค่นั้นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทำอย่างเนี้ยนะครับมันก็รวยได้นะ โดยเฉพาะการทำเป็นตัวกลางในปัจจุบันนี้นะฮะตัวเนี้ย ฮิตมากนะครับก็รวยได้เลยเพราะอะไรถึงรวยไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วก็ไปแชร์นะครับ สำหรับแพลตฟอร์มเองออนไลน์เช่นไม่ว่าที่ไหนก็ช่าง TikTok หรือว่าอะไรคือคนมันเข้ามาดูเยอะอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็คือบางทีเราไม่ต้องไปเสียเวลาหาลูกค้ามากลูกค้าก็เข้ามาเองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลังๆมา คนทำเยอะแล้วเกิดอะไรขึ้นคนทำเยอะก็ มันก็แข่งกันอีกอ่ะเพราะฉะนั้นคนไหนที่ นะครับดัง มากกว่า คนนั้นจะขายได้เยอะกว่า ถูกไหมฮะคุณคิดดูสิ คนจะซื้อของว่าคุณทำแบบ affiliate เนี่ยหรือว่าพันธมิตรเนี่ยนะฮะ ผมวางขายอย่างหน้าผมเลยนะไปวางขายใน TikTok เนี่ยขายอะไรสักอย่างหนึ่งกับใครไม่รู้ที่คุณไม่รู้จักวางขายของเหมือนกันคุณจะซื้อใคร นะฮะ เอาจริงๆนะผมถามจริงๆเลยนะคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะ อย่าแซวผมบอกว่าไปไม่ซื้อกับผมนะ <laughs> นี่ไงเมื่อกี้บอกตั้งแต่เริ่มนะฮะ หนังสือนี้แค่100ต้นๆนะฮะนี่ผมเขียนนี่หนังสือใหม่ล่าสุดนะครับยังแถมคลิปวิดีโอเนี่ยจะเรียกว่าคอร์สออนไลน์ก็ได้ที่มันมีอีกความยาวอีก11คลิปมีอีก11คลิปนะสอน นะครับก็คือดังได้เลยอ่ะพอดังปุ๊บ คุณจะทำแบบไหนก็ได้ทำแบบพนักงานประจำก็ยังได้เลยนะหนังสือเล่มนี้ก็บอกคุณเป็นพนักงานประจำแล้วทำแบบที่ผมบอกอ่ะคุณดัง นะครับคุณก็มีคนซื้อตัวนะ <laughs> คือทุกอย่างเนี่ยคุณดังขึ้น คุณขายง่ายขึ้น และคุณขายได้แพงขึ้นด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะ โอเคนะฮะพอเข้าใจแล้วนะครับก็ฝากอีกเรื่องนึงนอกจากหนังสือแล้วนะครับพอดีพูดถึงพันธมิตรนะครับปกติแล้วเนี่ยการทำพันธมิตรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมี TikTok เนาะมาแรงนะฮะ TikTok โดยการใช้ TikTok Shop แชร์ปักตะกร้าอะไรพวกนี้เอาตะกร้าไปใส่นะครับ Lazada ก็มานานแล้วนะครับมาหลายปีแล้วนะครับ Shopee ก็เช่นเดียวกัน หลายปีแล้ว นะครับก็คือเอาสินค้าที่คุณเห็นนะไปแชร์ นะครับแล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้ง3ที่เนี่ยถึงแม้เขาจะให้เปอร์เซ็นต์นะเฉลี่ยนะฮะ เขาจะให้เฉลี่ยกันอยู่ที่10นะฮะ10 ถึง 30% เฉลี่ยเลยนะ10 ถึง 30% นะครับแต่มีที่หนึ่งฮะให้เยอะหน่อย นะครับก็คือผมเอง WBL นะครับก็คือวรัทภพ Affiliate นะครับตอนนี้กำลังคิดว่าจะต้องให้ได้เยอะกว่าคนอื่น ผมเริ่มต้นตอนนี้ก็กะว่านะครับจะให้ 30% ขึ้นไป นะครับอาจ ไม่ต่ำกว่า30แล้วนะเมื่อก่อนทำคลิปเนี่ยยังบอกว่าจะให้25นะถ้าใครตามผมตลอดแต่ตอนนี้เพิ่มเป็น30แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีลดนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ยังไงถ้าสนใจทำ ไม่มีเงินแล้วอยากจะมาเป็นตัวกลางกับผมนะครับสินค้าของผมเอง WBL นะครับได้ 30% ขึ้นไปนะก็ติดต่อผมได้เช่นเดียวกันนะครับไลน์เดิมเหมือนตอนแรกก็คือ LINE แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับโอเคนะครับก็แคปหน้าจอกันไว้หรือถ้าไม่เข้าใจก็ดูวนไปวนมาก็แล้วกันแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมแชร์นะครับให้กับคนที่เขาก็กำลังสนใจเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่ายุคนี้บางทีมันก็เริ่มต้นหาเงินก็เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะ ก็ลองแชร์กันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสในการหาเงินมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามผมเนี่ยนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ